สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก ทุกท่านครับพี่น้อง ส่งบ่าวชาติบ้านนาคือเก่าครับ หม้องที่บ่าวชาติยืนอยู่นี่ก็ เป็นหม้องหน้าบ้าน ที่พักอาศัยของบ่าวชาติเองนี่ล่ะพี่น้อง หลังจาก FC ทุกท่านเพิ่นถามไถ่ว่าบ่เห็น ถ่ายหน้าบงหน้าบ้านให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่าพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้องแต่ว่าบ่าวชาตินี่เคยถ่ายพี่ให้น้อง ให้เบิ่งตั้งแต่ช่วง คลิปต้นๆมั้งน่าจะเป็นคลิปต้นๆนะพี่น้องนะที่บ่าวชาติถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง นี่ก็ เป็นเส้นทางอยู่หน้าบ้านของบ่าวชาติ นี่พี่น้อง อยู่ถนน ในซอยหมู่บ้านเนี่ยพี่น้อง มันจะเป็นสามแยกพี่น้องเป็นสามแยก ทาง ซ้ายมือของหน้าจอนี่ออกถนนใหญ่ ไปทางแก่งคอยพุ่นล่ะพี่น้อง ทางขวามือของหน้าจอก็ไปถนนใหญ่คือกันครับแต่หากว่า ไปทางทิศตะวันออกพี่น้อง ไปทางทิศตะวันออก แล้วทางด้านหลัง ของ บ่าวชาตินี่ก็ไปอีกเส้นทางนึงครับ มันวนเวียนวนเวียน แบบว่า ไปจุกันได้เบิดนะพี่น้อง คือมันจะถึงกันเบิด นี่ แต่ว่าเป็นถนนลาดยางอย่างดีเลย สวยถนนหนทางเพิ่นดีครับเพราะว่ามันเป็นซอย ในบ้าน ตรงนี้ก็ เป็นบ้านยายพี่น้องตรงนี้เป็นบ้านยาย บ้านผู้เฒ่านี่แหละ แต่บ้านบ่าวชาติอยู่ฝั่งพุ่น โอ้อยู่ฝั่งพุ่นเป็นร้านค้า เดี๋ยวจะรีวิวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอยู่เดี๋ยวให้ ย่างเข้ามา ทางหน้าบ้านยายก่อนพี่น้อง หลังจากบ่ค่อยได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเท่าใด ยาย ยายเด้เห็นบ่85แล้วพี่น้องโอ้ยอยู่เป็นคู่บุญ กับลูกกับหลานไปอีกโดนอยู่ดอก ไปทางใดนี่ ฮะ ไปทางใด สิย่างไปทางใดไปซื้อของกินอีกบ่ โอ้ย มันปวดแข้งปวดขาหลายปานนั้นบ่
ปวดขาปวดหัว
อ้า' วนอนหลายแล้วนอนหลายแล้วมั้งนั่งได้ไหม
โอ้ยนอนก็บ่หลั
นั่งเล่นนั่งหัวนี่แม่ไป
ไม่บ้านก็นั่งอยู่นั่นแหล้ว
นอน เป็นนอนหลายเนี่ยมันนั่งสิละเนี่ยเอาเก้าอี้มานั่งตากลมตากสิ85แล้วครับพี่น้อง85 86แล้วไปละคุณ นี่ก็เป็น รถหลานพี่น้องรถหลาน รถหลาน นี่เป็นสวนน้อยเพิ่นโอ้ปีกเป็นโลกๆเลยพี่น้อง นี่พี่น้องเลย คุณนะมึงปีกเพิ่น มีอยู่ต้นเดียวนี่แหละพี่น้องโอ้ ดกคักขนาดอะ สวนยอม สวนยอม เป็นสวนยอมหน้าบ้านพี่น้อง ปีกบอลเพิ่น ผู้เฒ่าเพิ่นปลูกไว้ต้นเดียว โอ้ อันนี้มะนาวโฮพี่น้อง มะนาวโฮ สุก แดง ทั้งสุก ทั้งบ่สุกก็มีพี่น้องเอ้ยผักกระถินนี่ก็ผักกระถินนี่ ตรงผักกระถิน เอาพี่น้องเดี๋ยวเราพาพี่น้องย่างไปเบิ่ง รีวิว โฆษณาร้านขาย ร้านค้าเจ้าของ มันหักลงมามันแก่แล้วนะ
เยอะแล้วไม่ได้แล้ว
มันอันนี้มันแก่ไว้ พอหน่วยอันนั้นหน่วยก็มาตัดโลด ไอ้ปลายเพิ่นดึงมื้อนั้นเด้ที่ดึงต้นกล้วย
โอ้ย คนเอา ไว้
เป็น
มาแล้วอยู่
เพิ่นดึงต้นกล้วยปลายมันดึงนี่นะ
เอาแค่เลยอ่ะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยนะ อันนี้เป็นบ้านแล้วก็เป็นร้านค้า อันนี้ อู้ไปหาเบิ่งหน้าแม่ค้าขายข้าวยำกันนะวะ
เนี่ยคนน่ะวางไม่ได้เป็นตลาดวางไม่ได้แล้วต้องหาเนื้อเมนู
นี่
เป็น
โอ้แม่
บอกสถานที่ด้วยสิคะบอกพี่กัดด้วยว่าเท่าไหร่ที่ไหน
เอาแม่ค้าคือหลายคนใช่ปะ เราจะแบ่งกันยังไงถูก
ค่ะมีแต่คนงามๆนะงามแต่เหมือน
โอ้
ผมมัว
ข้าวยำครับข้าวยำนี่ ป๊าดว่ะ เรื่อง ข้าวยำมีแหนมมีแหนมนำด้วยพี่น้อง ระวังเถอะ เอาสองสาวนี้ไปยังไงกัน ไปมุ่นบ่ อ๋อไปมาแล้วอ๋อ
เก็บผักบุ้งมาแล้ว
เอาเหรอ
ดูดิ
โอ้ บรรยากาศหน้าร้านครับพี่น้องครับ
เหลือสามชุดจ้า
ขายดีอย่างได้เพิ่นเอามามื้อเช้านี่มื้อเช้าเอามาจากสุดเนี่ย
ร้อย ร้อย
โอ้เอามา100ลูกพี่น้องเหลืออยู่5ลูก6ลูกนึงเนี่ยสิเบิดละ มาสวยเลยได้มา4 โมงเช้าแล้วเนี่ย มาวางช่วง4 โมงเช้านี่บ่าย4บ่าย4หมดไป90 80 90ลูก โอ้ยว่านางรถวะ
แพงนั่นเหรอลง ลูกก็ได้ว่ามันลูกไอ้นั่นแหละ
ลูกเหมียว ลูกเหมียวโอ้ย มีหด มีหดนี่น้ำขายอย่างนี้พี่น้องแต่ขวดนี้ไม่ได้ขายเด้อพี่น้องขวดนี้ไม่ได้ขาย ได้เห็นว่าเพิ่นขายเด้อเพิ่นมาวางน้ำกันนี่ นะครับ
ถ้ากินบนนั้นก็เมาอ่ะ
นั่นแม่ค้าเพิ่นบอกว่ากินกันมันก็เมานะ
เหลือแค่นี้เหรอ
เออ
เหลือแค่นี้นะลงโต๊ะ
อย่ามาเอาส่วนแบ่งอย่ามาส่วนแบ่งแล้วมันบ่เนี่ย
เหลือแค่นี้นะโอ้ย ของหนูเหรอของหนูก็รอก่อน กินหมดแล้วนะไม่มีผักแก้มแล้วเพื่อกันยกเนี่ย ผักแก้มหมดแล้วนะจ๊ะ
จะอีเอ้ยจำกันไม่ได้เลยว่ะ
หัวใครวะเนี่ย
จำกันไม่ได้เลย จำได้ไหมวันนั้นจำได้ไหม สวัสดี
จำไม่ได้
เอ๊ะ จำได้ไหมเอ๊ะวันนั้นจำได้ไหม
จำได้
เอ้ยเออเอาแล้วเว้ยเกาหัวเว้ย เกาหัวเว้ย จำไม่ได้ที่มัน
แม่กลับตอนไหน
เออเอาละเว้ยจำบ่ได้เว้ยเฮ้ย
โอ้ย
จำบ่ได้ครับเด็กน้อยเห็นเพื่อนเดียวนะครับพี่น้อง โอ้บรรยากาศวะ
เอาย้ำตัวต้องออกกลับบอก นี่ก็ดี เออ เอาย้ำไม่ต้องไปฝากย้ายหรอกว่าก็ดีละ
คือเห็นเขาห้องน้ำว่าหันได้ล่างบ่มือ โอ้ยหมดเลยประเทศนี้ เข้าห้องน้ำว่าหัน
ใส่ ดอกพี่น้องด้วยเพราะเป็นอย่าง
เข้าห้องน้ำอยู่ว่าหันเอาเก้าอี้อยู่พุ่นก็มีด้อยย่างไปเอาทางในบ้านนะ วางอยู่หน้าบ้านนะ
นี่ต้องบริการนะต้องบริการเอง
งานละวางอยู่แล้วแหละยกมาโลดนั่งในเบิด เพราะช่วงนี้มันจะว่างอยู่เก้าอี้ถ้าช่วงแรงๆอ่ะอาจจะบ่ค่อยว่าง
ก็ต้องเอา อันนี้เพชรป่ะ มีสองอันนี้เหรอ ได้บอกแล้วมันจะ เอามาเอา
โอ้เบิดพอดีตัวสงสัย บ่เหลือแล้ว เอาเขาไปบ้านนี้หรือเปล่า เนี่ยเขาไปบ้านเนี่ย เออ ไปเบิ้งยาพาราให้เพื่อนเนี้ยหลังตัว เอออันย้ายนะย้ายเพิ่นปวดขาเพิ่น
ใส่เครื่องหมดใส่เครื่องหมดแล้วนะ
ย้ายเพิ่นปวดขาครับพี่น้องเพิ่นก็เลย โอ้ไปทางไหนแล้วนี่
จะมากินอีกแล้วเนี่ย
เอามาเด้อมาเด้อผู้ใดจะเสียตังค์มาเด้อนี่ ของไผเนี่ยมาเด้อนี่ แนวเสียตังค์มาอีกเหรอพี่น้องเนี่ย ของผู้ใดมาเด้อนี่
สีสว่าง
ลิตรหนึ่ง ลิตรเราไปอีกลิตรลักบ่
เออ
มันลิตรเลยต้องมีลักน้ำล่ะมันต้องคู่ๆกันอยู่
เออ เอา
จำรัดโน่นจำรัดทุน อยู่บ้านนั่นแหละ
สมแฮ
สำรวยนี่สำรวยนั่งอยู่พุ่น แต่ว่าหาสำรวยนะแต่ว่าบ่ได้ตังค์ดอกมาหาสำรวยแต่ต้องมาหาลูกเราได้อยู่ บ้านไหนบ้านไหนวะคือปึ้งปึ้งวะ
โอ้ตายกันจังเลย
เออ คือบ่อยาก
อยากตายได้เลย
คือบ่อยากรอปีใหม่กันก่อนเนาะ คนเก็บกับบ่ว่างคนตายกับฟ้าว
ว่าบา เวียนคืนจ้ะ
เออ
ยังไม่อยากได้เด้อบ่เวียนคืนหรอก
เจ๊มา
หมดแล้วจ้า
ได้
เบิดเบิดมา
เบิดพอดี
เอาไว้สุดนึงเด้อ
ไอ้ที่บ่เบิดกันพุ่นล่ะเด้อไอ้ลูกชิ้นเนี่ย อันนั้นบ่เบิดอยู่น่ะยังเมาเบิดบ่ล่ะ อ้าว บ่ได้นะลงคลิปอยู่เด้นี่ เอารถน่ะไล่เอารถ ลิดลักกะมานำกันเบิดน่ะ เออ เออ รวย อันนั้นเนี่ยละไล่กันนั่นน่ะลิดลักนี่เดี๋ยวเพิ่นมาตอนแลงอ่ะ เดี๋ยวนี้จะสำรองออกให้เพิ่นออกให้ก่อนน่ะนะ มันบ่ได้แล่นไกลไปก็จักจะอยู่บ่บุ เดี๋ยวตอนแลง
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเฮ็ดแต่พญาลักษ์
เออ ลักอ่ะ ไอ้ ใจของลุงลักแน่น ของลุงลัก เนี่ยเพิ่นอยู่บ่เพิ่นอยู่บ่ เอาเหรอ
เออสำเร็จ
เหรอ แต่ว่าจะเพิ่นจะอยู่หรือบ่อยู่นี่แหละประเด็นนะ ลงมื้อนี้ไงมื้อนี้ไง มวนเพิ่นไปโรงพยาบาลกันเหรอ
แดงจะเอาตอน
เหรออ๋อเอาลองไปเบิ่งกัน
ไปงานวัด
โอ้ ร้านค้าน้อยๆครับพี่น้องครับ ร้านค้าน้อยๆอยู่ข้างถนน โอ้บรรยากาศวะ น้ำปลาก็มีอยู่เด้อพี่น้องเด้อพุ่นนะ มาซอยอุดหนุนกัน ไข่ก็มี <laughs> พี่น้อง ร้านน้อยๆของน้อยๆพอขายไปครับ นี่ นั่นละว่าแล้วจะไปทะเลาะกับเขาหลาย
หัวหลาน
ปากแตก
หัวหลาน
โอ้ยว่ะ
มันกระโดดชนเหรอ
เออดื้อที่
กำลังที่อุ้มกำลังที่อุ้มคือรถแบบ ป้าทำยังไงกับหนูตะกี้น่ะโบ๊ะเลยนะ โบ๊ะสองที
โบ้เลยว่ะ
ไม่เอาเลยนะเปี้ยเลย
แม่
อย่างที่กินมัน
แค่นี้แหละแต่ตอนยายแดง
ยายแดงมายายแดงมาเหมาหมดแล้ว เดี๋ยวยายแดงมาเหมาหมดแล้วเป็นว่า สุดท้ายพอดีเลยว่า
โอ้แต่ไปจ่ายแล้ว
โอ้ยเขากินคือกันทีเนาะ
น้าบอก
ไอ้กินเสร็จเราก็น้ำพุ่นเด้อขวดละ5 บาท10 บาทอ่ะ มีขายเยอะ
สี่มาแล้ว
เออเป๊ปซี่ก็มีขวดละ20 บาท เออน้ำแข็งก็มีขายเด้อ
ไม่กล้าเค็มแน่จะว่า คนในชัวเนี่ย คนมาช่วยหาว่าจะกล้าเค็ม มาไม่ทันน้องปายน้องปายหนีไปนอนแล้ว
ไปแล้วแม่เอานอนแล้ว
ตื่นเหรอ
บอกไว้บ่ตื่นง่ายหรอกนอนในห้องอ่ะ เออ
นอนดูแอร์เย็นเหรอ
นอนโดนละเออ น่าจะ5 โมงแลงพุ่นละ
แอร์เย็นป้ายิ่งตากแดดก็ตากแดดแรงตากแดด น้องแต่คนนี้น่ารัก
ตอนแรกก็ กำลังสีเสือบรับแล้วตัวไปเปิด
เออยาว
ไอ้ การ์ตูน เป็ดกาบก้าไปเบิ่งโอ้ยบอนอนเลยเขานี่โดดดองดองเลย
แม่จะตัดอะไรแบบที่ต้องการแบบตัด ตัดข้างหลังมันก็เหลี่ยมแง่ตัดมันบอก
บอกให้มาขายวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์โอ้มาอาทิตย์นึงเว้นหายไป3 อาทิตย์ บัดนี้ลูกค้าเขาก็จม
แม่ที่ใส่เขาก็ขายต่อที่ติ๊กต็อกอะไรได้เนี่ย
โอ้ยบอกให้
อยากกระบอกระบาย
มาทุกอาทิตย์โลดมาแต่เช้ามาตั้งแผงเขาขี่รถผ่านน่ะเขาจะได้ฮู้บ่
ตั้งแผงไว้ก่อน
มาตั้งไม้อ่ะตั้งไม้เนี่ยไว้เลยเขาว่าเออถ้าตั้งเนี่ยแสดงว่าขาย อ้าว
ฝั่งคนนี้
ไป
ยังบ่เกิดง่ายหรอกจับตลอด
เนี่ย
เดี๋ยวพี่
เข้าบ้านยังไงเราก็เก็บของเนี่ย
เออ
ไปเข้าไปก่อนมันไม่หมดหรอก มาโทรตามเองแหละไปเลย นะ แล้ว แต่กินชิ้นหมู เอาไปบ้านเป็นไง
โอ้ ไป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 4,000 4,000กว่า3 คิว คิวละ1,700
แล้วว่าเอามาคนเอกกับสงสารคน เนาะ บอกว่าเจ็บตับความเป็นสันเนี่ย
หลังจาก พาเบิ่งร้านค้ามาครับพี่น้องครับ เลยมาเบิ่งฝาย เห็นว่าฝนตกแฮงเมื่อคืนนี่เบิ่งพี่น้องโอ้ หลายครั้งอีหลีวะพี่น้อง นะ เราจะพา ย่างลงไปเบิ่งข้างล่างพี่น้อง เมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงพี่น้องแต่หากว่า มันมาแฮงไป แบบน้ำมันมาบ่นานนะพี่น้องบ่คือยัง ที่เป็นข่าวออกข่าวที่ว่าน้ำท่วมครับ แถวบ้านบ่าวชาตินี่ มาอยู่แต่หากว่า ท่วมอยู่ครับแต่หากว่า มันสิมาแบบ ว่ามันมาชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเห็นไหมพี่น้อง มา3 ชั่วโมงแล้วก็แห้งจังซี่ครับ บ่ได้มาท่วมเป็นมื้อเป็นเว็นเป็นอาทิตย์เป็นเดือนกันนะต้นหอยมันมาได้พี่น้อง นี่ครับ ห้อยน้ำเนี่ยนี่ครับห้อยน้ำมา มันมาแบบว่ามันกระแทกตู้มาเลยนะพี่น้อง แบบว่ามันมาแบบมาอย่างแห้งว่าซั่นเถอะนี่ เบิ่งพุ่นน่ะพี่น้อง หญ้านี่เป็นราบนะกองมันท่วมฮอดที่ได้พี่น้องเวลามันมานี่ ไอ้ตมของทางยางเห็นบ่นี่ครับมันจะมาเทียบเคียงกับเรื่องเสียห้อยน้ำตรงสะพานตัวนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดใหม่มันก็เลยทดแทนอันเก่าอันเก่าน่ะมันข้ามได้แต่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียว แต่ว่าอันใหม่นี่มันข้ามได้ฮอดรถยนต์ครับ เฮ็ดรถยนต์ เวลา อย่างเดียวอย่างหน้าน้ำมาจังซี่ครับพี่น้องนี่สมมุติว่ามาจังซี่ อันนี้มันลดลงแล้วนะสมมุติว่ามาแห้งๆเนี่ยรถยนต์มันจะข้ามบ่ได้ครับ นี่ล่ะ คุณน่ะเบิ่งมายัง ตรงพุ่นจน มันน้ำมันกระแทกเอาจนเป็นหลุมหมดแล้วพี่น้องเป็นเซาะนี่ออกไปเลย ตรงเนี้ยมันเป็นหินอันเก่าเนี่ยมันเป็นหินนะพี่น้อง แต่ก่อนเนี่ยแต่ก่อนเลยเนี่ยมันเป็นฝายครับเพราะมันเป็นฝายน้ำล้นซื่อๆเราประเทศนี้ แต่ละปีนี่น้ำมันแห้งขึ้นทุกปีทุกปีครับพี่น้องมันก็เลยกลายเป็นแบบบ่ได้เป็นฝายน้ำล้นแล้ว เพิ่นก็เลยเฮ็ดนี่ เฮ็ดเป็นสะพานตรงนี้ขึ้นจังซี่เลยพี่น้องแบบนี้เลย เนาะเพิ่นตีตอม่อเฮ็ดคานเพิ่นเฮ็ดอย่างดีเลยว่าเพิ่นเถอะ นี่เพิ่นเฮ็ดอย่างดีเลยครับพี่น้อง นี่เฮ็ดอย่างดีเฮ็ดแบบมาตรฐานว่าเพิ่นคือสามารถรถใหญ่นี่รับน้ำหนักได้หลายตัน เป็นมาตรฐานเป็นของอบจเขาครับอบจเพิ่นมาเฮ็ดให้ โอ้น้ำแห้งคือเก่าพี่น้องเบิ่งป่าโอ้มีปลาซิว ปลาซิวโดดลงๆอยู่ไหมพี่น้องนี่ตะกี้นี่แล่นขึ้นมานี่ โอ้ปลาซิวไหม ปลาซิวหรือปลาขาวเนี่ยล่ะพี่น้องโอ้ถ้ามีแหนี่ มีแหนี่ว่านไหนได้นี่พี่น้อง โอ้ คักว่ะ ถ้ามีแหนี่ลงได้เลยกินได้เลยสบายๆเลยนี่ หรือว่ามีโต่งเนาะพี่น้องเนาะมีโต่งเอาโต่งนี่ ยกโต่งนี่ บ่น่าสิ พลาดนะน่าจะได้อยู่อย่างน้อยก็ได้กินได้ป่นได้แกงแลงล่ะได้อ่อม พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งอย่างพุ่นน่ะอู้เบิ่งน้ำห้อยน้ำมันกระแทกไปเด้นะพี่น้องเห็นบ่ น้ำมันกระแทก เห็นห้อยพุ่นฮอดพุ่น ล่ม ไม้นี่ล่มไปเลยนะพี่น้องไม้ล่มออกไปพุ่นเลยมันมาแฮงอยู่ครับ เพราะว่าน้ำมันมาแฮงแต่ว่ามันมาบ่โดน มันมาอยู่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงเต็มที่เนี่ยบ่เกิน 3-4 ชั่วโมงว่าซั่น เพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นยืนเบิ่งกัน พอแจ้งๆมาน้ำมันก็แห้งมันก็ลดลงแล้วก็ไปแล้ว เราก็คิดว่า มันน่าสิไปแล้ว นะฝนเบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง เห็นบ่ ท้องฟ้า แบบอยู่นิ่งๆใบไม้ใบไรนี่บ่มีกระดิกเลย โอ้โอ้อันนี้ เคยกินบ่นี่พี่น้องตอนเป็นเด็กน้อย ตอนเป็นเด็กน้อยในบ่าวชาติ ได้กินเด้ ต้นหางนกยูงเพิ่นว่าต้นหางนกยูงนะ ก็ได้กิน โอ้คุณนะพี่น้องเบิ่งเอา บรรยากาศ ฝาย ทางข้ามไปนี่ข้ามไปบ้านบ่าวชาติ ถ้าผู้ใดมาเนี่ยต้องมาเจอฝายถ้ามาเจอฝายตรงนี้ก็แสดงว่าถึงบ้านบ่าวชาติแล้ว แต่ว่าผู้ใดมาบ่ถึงฝายบ่ถึงฝายบ่ถึงสะพานตัวนี้ แสดงว่ามายังบ่ถึงบ้านบ่าวชาติ พี่น้องเด้อเห็นปะ พี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องขึ้น โอ้ มันกระแทกแฮงพี่น้องเอ้ยเบิ่งเหมือนเครือนี่ เป็นระนาวมาหมดเลย เดี๋ยวพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งข้างด้านบนครับพี่น้อง โอ้โหเพิ่นเฮ็ด บ้านหลังนี้เพิ่นเฮ็ดยัง เป็นทั้งก่อทั้งอิฐเลยนะพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ติดกับคลองส่งน้ำพี่น้องแล้วก็เป็นแบบจังซี่นะเพิ่นก็เลยเฮ็ด นี่เพิ่นเอาหินมาเรียงเห็นบ่เอาหินมาเรียงไว้แล้วก็เทปูนเนี่ยนะพี่น้องเทปูนทับอีกทีนึง เพิ่นก็เฮ็ดกัน น้ำเซาะดีคือกันเด้ ขึ้นมาด้านบนแล้วพี่น้อง นี่ถ้าเป็นด้านบนเราสิเป็นจังซี่เลยพี่น้องเด้อ โอ้ ขึ้นมาสูงเติบเพิ่นเฮ็ดสูง อันนี้ยังสูงเบิ่งเดี๋ยวไปด้านล่างพี่น้องนะโอ้ เห็นบ่ นะ แล้วมันจะไหลออกไปพูนเลยพี่น้องพูนล่ะ ยังไกลเลย ส่งไป ก็จะออกไปทุ่งไร่ทุ่งนาเขาพุ่นล่ะพี่น้องไปฟังทั้งพุ่นเนี่ยเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนา มันเป็นฝายน้ำล้นซื่อบ่ได้แห้งหน้าฝนมันถึงจะมีน้ำเด้พี่น้อง แต่ว่าถ้าหน้าแล้งนี่มันจะบ่ค่อยมีน้ำแบบนี้เลย มันก็จะเป็นแบบ คลองเป็นเห็นหินเห็นดินไปจังซี่ล่ะพี่น้อง บรรยากาศยามค่ำพี่น้องเอ้ย ก็ยังมีแต่ดงแต่ป่าคือเก่าได้บ้านบ่าวชาติเนี่ย บ้าน อยู่บ้านนอกคอกนาพี่น้อง ดีแต่ว่า ทั้งอบจครับ ทั้งอบจเพิ่นมาเฮ็ดสะพานให้ที่ให้น้องได้ สัญจรสะดวกสบายก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆ พี่น้องเอ้ยสุด โอ้บ่าวชาติย่างมานั่งเทิงพี่ไหมมันมี ไอ้ที่ว่าตกเก่าขามนั่นบ่าวชาติบ่ได้พาพี่พาน้องย่างไปเบิ่งสนามมันมา โอ้ยยังพุ่น พุ่นน่ะกอไผ่อยู่ไกลๆพุ่นพี่น้องเห็นบ่ เห็นห้อย คราบน้ำเด้อพี่น้องพุ่นน่ะคราบน้ำติดเต็มอยู่พุ่นน่ะ โอ้ว่ะ เบิ่งท้องฟ้าทางด้านนี้ทางด้านทิศตะวันออกพี่น้องเป็นทางด้านทิศตะวันออกเป็นพุ่นน่ะเบิ่งท้องฟ้า ยามค่ำยามแลง5 โมงกว่าแล้วพี่น้องบรรยากาศก็ สิละเป็นไปตามวิถี โอ้มาจากทางใดกันเนาะเดี๋ยว ผู้สาวหัวเราะ สาวครับ เด็กน้อย เพิ่นขี่รถผ่าน ไปพี่น้องไป เดี๋ยวพาพี่พาน้องย่างกลับ หลังจากพาพี่พาน้องไปเบิ่งฝายเพิ่น น้ำมาแล้วปลาขึ้น ก็เลย โอ้ สองตายายทำอะไรกันเนาะ <laughs> ผู้เฒ่าครับ ผู้เฒ่าข้างๆ บ้าน ไปพี่น้องไป โอ้ พาย่างกลับ หลังจากที่ โอ้ พาพี่พาน้องไปเบิ่งฝายน้ำ โอ้ รถว่ะ ต้องหลบก่อน หลบรถ หลบรถเพิ่นก่อน อะไร อะไร เดี๋ยวพี่น้อง เข้าบ่ได้ เดี๋ยวเพิ่นติดแดงครับ เดี๋ยวติดแดง โอ้ย บรรยากาศวะ นะพี่น้อง เดี๋ยวมีหยังต่ออีก เดี๋ยวค่อยพาพี่พาน้องเบิ่งอีกครับ กะมันก็จะมีให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับพี่น้อง มีให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเรื่อยๆ โอ้ ข้ามถนนก็ต้องเบิ่งรถ เพราะว่ายามค่ำยามแลงแล้วพี่น้อง เอ้า พี่น้อง อันนี้ก็เอาไว้พอส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวมีหยังก็มาต่อก็ค่อยว่ากันครับพี่น้องครับ